มันจบแล้วครับผมสำหรับการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับผม คืออย่างแรกเลยต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมยังไงก็ไม่น่าจะพลาดแล้วครับผม ก็มันก็สมแล้วครับผมมันปีนี้ลิเวอร์พูลก็รักษามาตรฐานและฟอร์มการเล่นได้แบบ คือเล่นดีกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกนะครับผมแล้วก็มาตรฐานเนี่ยคงเส้นคงวากว่าเพื่อน ถือว่าเอายินดีด้วยครับผมใครที่ได้แชมป์เราก็ยินดีด้วยนะครับผมเก่งก็ว่ากันไปตามเก่งครับผมก็ชมกันไป ส่วนอาร์เซนอลของเราวันนี้ก็ คือผมไม่เคยเห็นอาร์เซนอลนัดไหนในฤดูกาลนี้นะเล่นย่ำแย่ได้เท่านัดนี้นะครับจริงๆ คือตั้งแต่ครึ่งแรกคือมันสู้เวสต์แฮมไม่ได้เลยโดยเฉพาะกองกลางหรือว่าเกมรุกหรือว่าปีกเนี่ยสู้เวสต์แฮมไม่ได้เลยครับผมจริงๆเวสต์แฮมก็เล่นดีด้วยนะครับผมวันนี้ แต่วันนี้คือนักเตะคนหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นที่เราเล่นได้แบบฟอร์มหลุดได้ถึงขนาดนี้นั่นคือดีแคนไลท์ตั้งแต่ดีแคนไลท์ย้ายมาอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหแบบไม่มีนัดไหนที่เล่นได้แบบฟอร์มได้ห่วยขนาดนี้นะ แต่ก็เข้าใจครับผมมัน ฟุตบอลมันจะเล่นดีทุกนัดจะเล่นดีทุกวันมันก็คงไม่ได้ครับผมมันก็มีผิดพลาดกันได้แต่จุดสำคัญที่พอผิดพลาดแล้วมันทำให้อาร์เซนอลของเรากลับมาไม่ได้นั่นคือขุมกำลัง โดยเฉพาะเกมรุก คือขุมกำลังเกมรุกของเราเนี่ยมันไม่มีทางเลือกไงครับผมพอบอลเป็นรองบอลตามมันก็ทำให้แบบ มันทำให้อาร์เตต้าไม่มีสิทธิ์เลือกอะที่จะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นหรือว่าเอาใครที่สามารถมาเปลี่ยนเกมได้ คือแต่วันนี้สิ่งที่ต้องชมนักเตะอาร์เซนอลอย่างหนึ่งนะครับผม คือมีจังหวะที่โดนใบแดงของเจ้าหนูไมค์ลุยส์สเกลลี่ใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่า ให้น้องมันเป็นประสบการณ์ไปครับผมปีนี้คนเดียว2ใบแดง แต่ว่าวันนี้ต้องขอชมนักเตะอาร์เซนอลคือถึงจะเหลือ10คนนะครับผมพวกเขาก็สู้นะสู้จนถึงนาทีสุดท้ายอย่างน้อยๆเราก็ได้เห็นสปิริตของทีมเราครับผมจริงๆ คือบางนัดอะเราเหลือ10คนเรายังไม่บีบไม่ไล่สู้ไม่อะไรถึงขนาดนี้นะครับผมเข้าใจนะครับผมทุกคนมันก็ผิดหวังมันก็เสียใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมฟุตบอลน่ะแชมป์มันมีได้แค่ทีมเดียวครับผมและทีมนั้นน่ะต้องเป็นทีมที่ครบองค์ประกอบแล้วก็ดีที่สุดด้วย อาร์เซนอลของเรามันยังเป็นขาดๆเกินๆอยู่นะครับผมและผมเห็นหลายคนนะตอนที่ผมไลฟ์สดดูบอลน่ะมีบอกว่าไล่อาร์เตต้าอะไรเนี่ยผมบอกเลยนะ มันยังไม่สมควรที่จะไล่นะครับผมจริงๆอาร์เตต้าเนี่ยเขาก็ได้ทำงานได้ตามมาตรฐานของเขาแหละแต่ว่าให้เวลาอีกสักหน่อยเถอะเพราะว่าฤดูกาลนี้นักเตะบาดเจ็บเยอะมากจริงๆ โค้ชคนไหนก็คงจะไม่อะไรได้ถึงขนาดนี้หรอกอีกอย่างอ่ะเรามองถึงมาตรฐานมันก็ยังสูงอยู่นะครับผมถึงอาร์เตต้าจะไม่ได้แชมป์ก็ตามนะครับผมแต่ว่ามาตรฐานในการลุ้นแชมป์เราก็ยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ดูเพื่อนบ้านหรือทีมอื่นเราอ่ะคือฟอร์มหลุดกว่านี้เยอะนะครับผมสำหรับฤดูกาลนี้ อีกอย่างผมกลัวผลการแข่งขันนัดนี้ครับผมมันจะส่งผลกับสภาพจิตใจนักเตะเราสิคือก่อนหน้านี้เราอาจจะ คิดว่าPSV เนี่ยมันไม่ได้หนักใช่ไหมนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะแต่ดูฟอร์มการเล่นของเวสต์แฮมเราวันนี้เดียวแล้วเนี่ยผมว่าโอ้โหน่าเป็นห่วงนะครับผมคือตอนเนี้ยตัวเลือกในเกมรุกอย่างบูกาโยซาก้าแล้วก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยต้องรอกลับมาอีกทีคือนู่นเลยนะครับผมต้นเดือนเมษาซึ่งเราต้องมีการแข่ง ผมกลัวมันจะหลุด กลัวจะตกรอบก่อนที่บูกาโยซาก้าจะกลับมานี่สิ เอ้า ฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคนว่ากันไปทีละนัดแล้วกัน สู้กันใหม่ครับผมผิดหวังมาเยอะแล้วครับผมเราสำหรับพี่ๆแฟนบอลอาร์เซนอลที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับผมไม่เป็นไรนะพี่ฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะผิดหวังได้สู้กันใหม่ครับเรา อย่างน้อยๆช่วงนี้อาจจะโดนโจมตีหรือโดนล้ออะไรเยอะแล้วก็ ยอมรับครับผม สักวันมันต้องเป็นของเราครับผม ก้าวต่อไปทุกคน